นี่จะเป็นชุดน้ำมันนี่ก็จะเป็นทีมงานคุณภาพนะครับ นี่ก็จะเป็นรอบสองเลยนะครับที่ผมจะเป็น น้ำยาฝัดน้ำสวัสดีครับผมเลนเลนนะครับวันนี้ผมจะพามาดู ALPHARD 30 นะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแบบว่าเต็มระบบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ นี่นะครับ ALPHARD 30 นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูไมล์นะครับว่าผ่านการใช้งานไปแล้วกี่โลนะครับ คันนี้ก็ ใช้งานมาแล้ว 50,000 โลนะครับ ก็จะเป็น ถึงรอบระยะการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนทุก10,000 โลนะครับ แล้วก็น้ำมันเกียร์ก็ควรเปลี่ยนทุก 20,000 โลนะครับ แต่คันนี้ได้ทำการเปิด อ่างน้ำมันเครื่อง ไม่ใช่นะโทษทีนะครับทำการเปิดอ่างน้ำมันเกียร์ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับทำการเปิดอ่างน้ำมันเกียร์เปลี่ยนกองเปลี่ยนประเก็นไปรอบหนึ่งเลยนะครับก็คือเปลี่ยน ชุดกองเกียร์ชุดใหญ่ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เราจะมาทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเพราะว่า ทุก10,000 โลก็จะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ไมล์ก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 57,454 กิโลนะครับ คันนี้ก็ฝัดน้ำมันเครื่องนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องเกินระยะ แล้วก็ดำมากแล้วก็หนืดมากผมจะทำการฝัดก่อนแล้วก็ ทิ้งไว้ประมาณ15 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้ก็จะทำการเช็คทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่ารถลูกค้ามาแบบว่าดำมาก เราก็จะทำการเช็ดทำความสะอาด อันนี้ก็ติดเครื่องไว้15 นาทีนะครับเพราะว่าเราทำการฝัดน้ำมันเครื่องเพราะว่าน้ำมันเครื่องดำแล้วก็หนืดมาก เราก็จะฝัดจน ใสนะครับ เสร็จไปแล้วรอบแรกนะครับก็ผมจะทำการฝัดรอบสองรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูว่ารอบแรก ฝัดไปแล้วจะมีผลแบบว่าขาวประมาณไหนแล้วก็ จะดำอยู่ไหมครับ นี่ขนาดเราทำการฝัดรอบแรกไปแล้วนะครับก็ยังมีการ ดำไม่มากแต่ก็เริ่มใสแล้วแต่คือว่าลูกค้าอยากได้แบบว่าใสมาก เราก็จะทำการฝัดสองรอบนะครับเพื่อจะทำการฝัดให้แบบว่าใสเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าจะเป็นคนที่รักรถมากครับ คือจะดูแลเรื่องเครื่องยนต์อย่างดีครับผม ก็จะทำการฝัดสองรอบนะครับ นี่ก็เราก็จะขันปิดนะครับเราต้องไม่ต้องขันแน่นมากนะครับ ก็สีก็จะออกใสๆเพราะว่าจะเป็นน้ำมันฝัดเครื่องนะครับ ก็ถ้ารถไหนที่ใช้งานหนักเกินระยะ มากครับผมก็จะทำการฝัดเอาน้ำยาตัวนี้ฝัดเพื่อเข้าไปทำความสะอาดแล้วก็ล้างคราบเขม่าที่อยู่ข้างในเครื่องนะ เพื่อรถจะได้สะอาดแล้วก็เครื่องจะได้ไม่หนืดนะ
เรียบร้อย
เราก็จะทำการปิดนะ นี่ก็จะเป็นรอบสองเลยนะครับที่ผมจะเป็น น้ำยาฝัดน้ำมันฝัดที่ผมทำการฝัดนะ
นี่ใสแล้ว
นี่จะใสมากเลยนะครับ
อันนี้แค่2 รอบนะ
นี่คือ
แต่ถ้าได้สัก3 รอบก็ ใสเลย
ใช่ครับนี่ก็คือรอบสองนะ ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคมากเลยครับถือว่าใสมากเลย ก็เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราก็ จะทำการดูดแล้วก็ถอดกรอง แล้วก็เปลี่ยนของใหม่หมดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นกรองนะครับที่ผมถอดออกมา จะเป็น นี่ครับกรอง
ใสกิ๊บ
คือใสมากเลยครับข้างในกรองก็ใสนะ
นี่จะเป็นกองเปีย อันนี้จะเป็นกองเครื่องเปียญี่ปุ่น ของเปียมันจะมี2 ชั้นที่กอง นี้
นี่จะเป็นชุดน้ำมันเครื่องนะครับที่เราจะเอาไปเติมกับ ALPHARD 30 นะครับก็ ALPHARD 30 ก็จะใช้น้ำมันเครื่องเบอร์ 20 นะครับ 0W20 นะครับ หรือว่าตรงรุ่นมาตรฐานเลยนะครับ ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องเบอร์นี้นะครับ นี่ก็จะเป็นกรองน้ำมันเครื่องก็จะเป็น Z14 นะครับเราจะใช้กรองเปียของญี่ปุ่นนะเพราะว่า หน้าผ้า2ชั้นนะครับเนื้อผ้าอะไรก็จะดีกว่าของ เดิมนะครับ นี่นะครับ เนื้อผ้าของเดิมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นของจากศูนย์ OEM นะครับ ก็จะต่างกันเยอะจากของญี่ปุ่นนะเดี๋ยวเราจะเอาของญี่ปุ่นเปลี่ยนเข้าไปนะ นี่ก็จะเป็นชุดน้ำมันเครื่องนะ ตัวนี้ก็จะเป็นกรองอากาศนะที่เราจะเอาไปใส่กับในตัวรถนะครับ แหวนน้ำมันเครื่องเราก็จะทำการเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งนะครับเพื่อกันรั่วซึมนะครับ เราจะไม่ใช้ของเดิมนะครับเราก็จะเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งทุกรอบที่มีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องระยะน้ำมันเครื่อง เราจะทำการเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับนี่ก็จะเป็น แหวนตัวใหม่นะครับ ของแท้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นแบบว่าคล้ายๆ กระดาษ นะครับ เนี่ยครับ ขันซ้ำไม่ได้ครับ คือเปลี่ยนรอบเดียวก็ต้องเปลี่ยนใหม่ทุกรอบทุกรอบนะทุกครั้งเราต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นกอง เราก็เอาไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ก็จะไม่ดำเลยนะเนี่ยเราก็ เอาไปล้างขัดให้สะอาดก่อนใส่นะครับก่อนประกอบใส่แล้วก็ทุกครั้งเราต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ นี่จะเป็นกองที่เราจะเอามาใส่กับ กองครับกองพลาสติกอ่ะเพราะว่า ALPHARD 30 จะเป็นที่ครอบกองนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาใส่ด้วยกันครับ นี่ผมก็ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ ผมจะเอาใส่แล้วครับนี่ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะเอาประกอบ
ก็จะมีโอลิง
เข้าใส่
ตัวหนึ่งที่เราต้องทุกครั้งเลยต้องเปลี่ยน เป็นตัวนี้ อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ก่อนใส่ประกอบเข้าไปเราก็ต้อง ทาน้ำมันนิดนึง เพื่อให้มันลื่น ทาน้ำมันก่อนใส่นิดนึง ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปประกอบแล้ว
เดี๋ยว14แหวน 14น็อตน้ำมันเครื่องแล้วก็จะทำการตั้งปอนด์ครับเพราะว่าที่นี่เราจะตั้งปอนด์ทุกอันนะครับ14เราก็จะตั้งที่35ปอนด์นะครับโอเค เดี๋ยวเราจะขันนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องเราต้องตั้งปอนด์นะครับ แน่นมากเดี๋ยวจะรูดนะครับ โอเคเลยดังปักเราก็พอดีครับ โอเค นี่ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมก็จะมาตั้งปอนด์ กองน้ำมันเครื่องต่อนะครับ
อันนี้
ว่า
จะอยู่ที่25นะครับ แต่ก็มันจะมีบอกอยู่ตรงนี้ตรงตูดกอง
นี่ครับจะมีบอกตรงตูดกองว่า25
เราตั้งกันเลย
นี่เราก็จะขันตั้งนะครับ
มีนั่นละ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ตั้ง ปอนน็อตเบอร์14กับ กองน้ำมันเครื่องครับ โอเคเป็นอันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะทำความสะอาดต่อนะครับ
นี้จะเป็นสเปรย์เทศที่ผม ฉีดแล้วระเหยออกเลย
สเปรย์นี้เราก็จะใช้ของญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องกับ 0W20 นะครับผมก็ เปลี่ยนกอง อะไรเรียบร้อยแล้วก็ขันกองตั้งกองเรียบร้อยผมก็จะทำการเทน้ำมันเครื่องลงไปนะครับ อันนี้จะเป็นกัปเบอร์20นะครับ ตรงรุ่นนะครับเบอร์20โอเคผมก็จะทำการเทแล้วก็ ติดเครื่องเช็ครั่วข้างล่างแล้วก็ mark นะครับ โอเคก็ เป็นอันเสร็จนะครับ ทีนี้ก็ผมเติมน้ำมันใหม่เสร็จเรียบร้อยผมก็ทำการฉีด เช็ดถูทำความสะอาดนะว่าไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ โอเคเนี่ยแล้วก็ เช็ดก่อนนะว่าไม่มีรั่วซึมนะ แล้วก็เราจะทำการ mark ครับ mark ตรงที่เราตั้งปอนเรียบร้อยว่าแล้วก็เช็ครั่ว ไม่มีรั่วซึมเรียบร้อยแล้วก็ mark เสร็จ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ก็นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้ว เราก็ดับเครื่องต่ำมาวัดน้ำมันเครื่องนะครับ นี่เราก็ จะทำการวัดก่อนเติมเพิ่มนะครับ
อั
นี่
นนี้จะใสมากเลยนะ กล้องเห็นป่ะ
ใส่จนมองไม่เห็นเลยนะ
แต่มันจะอยู่นี่
เดี๋ยวเราก็จะทำการเติมเพิ่มให้เต็มระบบนะครับ เราก็ค่อยๆเติมแล้วก็ค่อยๆวัดนะครับเพื่อ จะได้พอดีจะได้ไม่ต้องดูด ออกนะครับถ้าเกินก็ต้องดูดออกอีกแล้วก็ค่อยๆเติมมันจะได้พอดีนะ
อีกนิดนึง
อีกนิดนึงนะครับ เราจะไม่รีบนะครับเราจะค่อยๆเติมนะ
พอดีเป๊ะนะครับ
นี่ครับพอดีนะครับ โอเคก็ พอดีเสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าคืนนะครับแล้วก็ปิดฝานะครับ เนี่ยเราก็จะประกอบพลาสติกเข้าคืนนะ โอเค นี่เราก็เช็คให้เรียบร้อยว่าไม่มีอะไร แล้วเราก็เอาฝามาปิดก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับเช็คระยะ 10,000 โลนะครับ โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับ ALPHARD 30